วันนี้ผมมาเที่ยวป่า มาของป่า มาต้นไม้ เอาไปปลูก ต้นไม้ พันไม้ ต้นใหญ่ๆ ใช้เวลาประมาณสามสิบ ปี เพราะว่าตอนนี้มัน ทุกวันนี้ ป่าไม้มันก็ลดน้อยลงอะครับ เราต้องปลูกป่า ทดแทน เผื่อรุ่นลูกรุ่นหลานจะได้นำไม้มา ก่อก่อสร้าง มาทำบ้านทำอะไรเนี่ย โอ้นี่เจอแล้วครับ เจอแล้ว มันเป็นไม้ขนุน ขนุนป่าครับอู้เข้ายากจริงๆเลย ไปทางไหนอ่ะ นี่เจอแล้วขนุนป่า ขนุนป่าป่านี่ใบมันเป็นอย่างนี้ครับขนุนป่า อืม ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยครับขนุนป่าใบแบบนี้ เนี่ย เออเจอแล้วต้นหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวจะ จะนำเอาไป เอาไปพยาบาลไว้ก่อน แล้วก็ ค่อยนำไปปลูกในแปลงปลูกป่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูรอบๆมันจะมีไม้อะไรอีก มันรกนะครับ มันมันรก อ๋อนู่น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 มันเจอเจอต้น ต้นต้นแมงดาแมลงดาต้นไม้ต้นแมลงดาต้นทำมังอะครับ เจอต้น ทำมังต้นหนึ่งแล้ว นี่นี่นี่ครับ นี่ใบมันเป็นแบบนี้นะครับ อืม เดี๋ยวผมลอง ลองนำมาดมดู ว่าใช่หรือไม่นะครับ อ๋อใช่ครับ ต้นมะเร็งดา เออได้แล้ว แต่ต้นมะเร็ง ดา เดี๋ยวจะจะเอาไป พยาบาลไว้แล้วก็เอาไปปลูก ในสวนป่าที่ผม เตรียมไว้แล้ว อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปดู เดินไปเรื่อยๆครับ เดินไปดูว่าจะมีไม้อะไร พอที่จะ นำไป เพาะเลี้ยงไว้ แล้วก็จะเอานำลงแปลงนะครับ ไม้มันหายากแล้วปัจจุบันนี้ โอ้ ต้นต้นอะไรอ่ะใช่ขี้เหล็กหรือเปล่า ขี้เหล็กไปหาปลาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ใช่มันเป็นไม่ใช่ฮะครับ มันมัน ใบมันเป็น ใบมันเป็น ต้นมันเป็นเถาอะ ใบมันคล้ายกัน แต่ไม่รู้ต้นอะไร โอ้ยเดิน เดินยากจริงๆเลยครับ มันมัน มันรกไปด้วย ต้นไม้ นานาชนิด รู้ต้นอะไรต่อต้นอะไรผมไม่ค่อยรู้จักหรอกครับ เอาแต่ต้นที่รู้จัก เดินเลาะสายห้วยมาเนี่ย โอ้นู่นลูกปอจงครับปอจง ไม้ปอจงครับ ไม้ปอจงก็เอาไปปลูกครับ มันเป็นไม้หายากเหมือนกันนะ เรื่องราคาผมไม่ได้พูดถึงหรอกว่าถ้าปลูกแล้วมันราคาสักเท่าไหร่ มันไม่จำเป็นหรอกครับ ผม เป็นคนชอบปลูกป่าอยู่แล้วชอบความเขียว เออ นี่มา มาเจอต้นอะไรอ่ะเนี่ยลืมชื่อแล้วนะครับ นี่ หมากหมกอ๋อ เขาเรียกว่าหมากหมกครับ หมากหมก เจอหมากหมกแล้วหนึ่งต้นสองต้น โอ้นี่ต้องต้องเอาไปพยาบาลไว้ นี่มันเป็นผักนะครับ ใช้ ใส่ในแกงจืดอะไรเนี่ยตามภาษาบ้านๆปากใต้นี่เขาจะเอาไปใช้กัน เอาไป ใส่ใน แกงจืดนะครับทำแกงจืด นี่ครับ นี่ครับหมักหมกครับ นี่นี่นี่ใบมันครับ เออ นี่นี่มันมีผลแล้วนะ ออกผลแล้วครับนี่นี่นี่ผลของมันเนี่ย นี่เห็นไหม ผลของมันแต่ต้นยังเล็กนะครับต้นยังเล็ก นำไปปลูกได้ ผม ไม่ค่อยรู้จัก ไม้ป่าสักเท่าไหร่หรอกครับแต่ แต่ก็กำลังศึกษาอยู่มันมีไม้อะไรบ้าง ผมมีพื้นที่อยู่ก็ หกไร่นะครับ ในหกไร่นี้ก็จะ ทำสวนป่านะครับ ทำสวนป่า ผมชอบความ สวยสดของ ของป่าไม้มาก มันนนเราผู้ใช่หรือเปล่าไม่ใช่นะ ต้นอะไรก็ไม่รู้จักคล้ายๆจะเดา อ่านี่นี่นี่ในนี่ในนี้ปอปอจงครับปอจง เยอะแยะเลยครับนี่นี่นี่ดูใบ ปอจงครับ เยอะ นั่นแต่มันต้นใหญ่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปหาต้นเล็กๆดู ว่ามันจะมีหรือเปล่า แต่ โอ้สะเดามันก็มีนะครับเนี่ย มีสะเดาด้วยนะครับ นกคงจะเอามากินมั่งเนี่ย นี่มันเจอสะเดาตั้งสองสามต้นนะครับ อุ้ย นี่ไงนี่มันอยู่ในป่านะครับนี่นั่นนะใบสะเดานี่นี่ เดี๋ยวผมจะเอาไปไป ไป จะนำไป เพาะชำไว้ก่อนเพาะเลี้ยงไว้ก่อน แล้วจะเอาลงแปลงพวกนี้ อุ้ยไม้ไปป่ามัน ล้มระเนระนาดหมดเลย เดี๋ยววันหลังผมจะพาไปเที่ยวภูเขาครับ วันนี้ไม่ได้ไปภูเขามัน ไปดูถ้ำดูอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดู วันนี้ นี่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 ปอจงครับ นี่ใบปอจงครับมันใบใหญ่ๆคล้ายๆใบสัก คล้ายๆใบสักครับ แต่ปากใต้เนี่ยปอจงเยอะ นี่ครับปอจงก็เอานะครับผม ผมรู้จักแล้วนะ แต่ก็ต้องเอาขนุนป่านั้นไป ไปก่อน เออแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ขุด ขุดต้นไม้ที่ ผม ไม้ไว้แล้ว เดี๋ยวแค่นี้ก่อนครับ